สวัสดีค่ะ วันนี้มีเรื่องคุยนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวจะมีบรรยากาศของคริสต์มาสในไทยนะคะ ก็เป็นคริสต์มาสในไทยเล็กๆน้อยๆเอามาให้ชมกันนะคะ ก็เป็นวันนี้ก็เป็นวันดีอะค่ะนะคะ ก็แบ่งปันเล็กๆน้อยๆตอนนี้ยังเขากำลังตกแต่งต้นคริสต์มาสกันอยู่ เพราะมันยังไม่ถึงเมืองไทยเราจะเอาใกล้ๆนะคะ แต่ไม่เหมือนเมืองนอกเขาที่เขาจะ จัดเลยตั้งแต่ ต้นเดือนนะคะ ของเราก็จะสักวันที่ 20 เนี้ยถึงจะเสร็จเรียบร้อยกันนะคะ เขาก็จะมีช่วงวันใกล้ๆยาวไปถึงปีใหม่ วันนี้เก็บบรรยากาศ ไปโบสถ์มาตอนเช้า แล้วก็เก็บบรรยากาศแสงสีเสียงเอามาให้ชมนะคะ เป็นแสงไฟประดับประดาก็ยังไม่เต็ม 100% นะคะ เพราะเขาก็ตกแต่งไปเรื่อยๆนะคะ อีกสัก 2-3 วันอาจจะเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็เดี๋ยวเอาให้ชมก่อนแล้วใกล้ๆเดี๋ยวมีจับฉลากอะไรอย่างเงี้ย จะไปถ่ายให้ชมอีกทีนะคะ วันนี้เอาบรรยากาศในโบสถ์ไปเข้าโบสถ์มาแล้วก็ มีอะไรเล็กๆน้อยๆมาให้ชมให้ได้ชมพิธี ของทางศาสนาคริสต์นะคะ เราชมของคนอื่นเขาอยู่นอกโบสถ์นะคะ อยู่รอบๆบริเวณ อันนี้ของเราก็เลยเข้าไปในโบสถ์หน่อยนะคะ ก็จะให้เห็นถึงความตกแต่งสวยงาม แล้วก็บรรยากาศเริ่มเข้าสู่คริสต์มาสก็เริ่มประดับประดาไฟแล้วนะคะ แต่ละบ้านก็กำลังตกแต่งกันอยู่ อย่างบ้านเราก็ยังไม่ได้ตกแต่ง <laughs> ยังไม่ แค่จัดแต่งต้นคริสต์มาสเฉยๆ แต่ยังไม่ได้แต่งไฟแต่งอะไรนะคะ เดี๋ยวจะให้ชมบรรยากาศนะคะ โอเคค่ะ ก็วันนี้ก็คุยกันเล็กๆน้อยๆโชว์กันนิดหน่อยค่ะ แล้วเป็นรอบหน้าค่ะ คลิปหน้านะคะ โอเคค่ะ สวยมากนะคะ ติดไฟเตรียมคริสต์มาสค่ะ นะคะ ตกแต่งประดับ ตรงนู้นก็มีต้นคริสต์มาสแล้ว โทษทีมือไม่นิ่ง เห็นไหมคะ ต้นคริสต์มาส ไม่ได้เดินไปตรงนั้น เดี๋ยวใกล้ๆค่อยเดินไปอีกทีนะคะ สวยไหมคะ เห็นไหมคะ สวยนะคะ พาเข้ามาชมในโบสถ์ก่อนเริ่มพิธีนะคะ ตกแต่งดอกไม้สวยนะคะ พิธีเริ่มแล้วค่ะ ใช้เวลาในการทำพิธีประมาณ1ชั่วโมงนะคะ ก็มีสัตบุรุษหลายเชื้อชาติมาร่วมพิธีในโบสถ์แห่งนี้นะคะ โบสถ์แห่งนี้เป็นโบสถ์เก่าแก่นะคะ เป็นโบสถ์ที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆ คนนี้ใครเอ่ย เริ่มพิธีแล้วนะคะ ขอหยุดภาคค่ะ ตอนนี้เป็นหัวใจสำคัญของพิธีนะคะ คือการรับศีลมหาสนิทค่ะ สำหรับผู้ที่พร้อมเท่านั้นค่ะ ขอบคุณภาพจากช่างภาพของโบสถ์นะคะ อันนี้โบสถ์เสร็จพิธีแล้วค่ะ กลับกันค่ะ ค่ะ เข้ามาชมกันที่บ้านนะคะ เราก็เตรียมพร้อม ช่วงคริสต์มาสนี้ก็คงต้องเตรียมพร้อม จะต้องค่อยๆเริ่มเตรียมทีละอย่างนะคะ เพราะสิ่งที่ต้องทำมันมีเยอะหลายอย่าง เตรียมของฝันของ จะต้องแจกกันเองนะคะ ในบรรดาญาติๆของนิดๆหน่อยๆ ของสวยของงามนะคะ แล้วก็จะต้องเตรียม พวกอาหารที่ไว้ใช้ดื่ม ใช้รับประทานนะคะ ก็มีหลากหลายหลายอย่างค่ะ มีเหล้าทั้งไวน์ขาวไวน์แดงนะคะ ก็เป็นอ่อนๆค่ะ แล้วก็อาหารนี่ก็ต้องเตรียมกันเป็นพิเศษหน่อยค่ะ ก็มา พบปะสังสรรค์กันเป็นวันสำคัญของชาวคริสต์นะคะ ก็ปีหนึ่งก็จะมีครั้งหนึ่งนะคะ เป็น ช่วงเทศกาลรื่นเริงอะนะคะ ก็ เป็นช่วงเทศกาลที่สดชื่นนะคะ ค่ะเดี๋ยวจะพาออกไปชมบนด้านนอกนะคะ ช่วงตอนเย็นเขาจะเปิดไฟแล้วนะคะ จะประดับไฟเปิดไฟให้ได้ชม แล้วก็เป็นสีสันของคริสต์มาสก็คือไฟประดับเนี่ยค่ะ ถ้ายิ่งแต่งไฟมากๆ มันก็ยิ่ง ทำให้รู้สึกสดชื่นเบิกบานนะคะ เบิกบานหูเบิกบานตานะคะ ประดับไฟได้สวยงามก็จะเป็นที่คึกคักเด็กๆชอบค่ะ ที่บ้านเราก็แต่งต้นไม้เล็กๆกันนะคะ ต้นคริสต์มาสเล็กๆ โอเค ไปชมด้านนอกกันค่ะ ต้นไม้ใหญ่นะคะเขาแต่งใหญ่ พื้นที่กว้างใหญ่ก็ต้องต้นคริสต์มาสใหญ่ประดับไฟสวยเลยค่ะ นี่ประดับไฟรอบนะคะ แล้วก็เปิดไฟใช้ไฟเยอะหน่อยค่ะ อันนี้ช่วงดึกมากๆนะคะ อันนี้พาชมเลยค่ะ ชมได้เลย
สวยมากนะคะ
ช่วงหัวค่ำก็จะอย่างนี้นะคะยังไม่ตะการตา
ติดไฟเตรียมคริสต์มาสค่ะ นะคะ
แต่ก็เห็นสวยงามแล้วนะคะ
ตกแต่งประดับ ตรงนู้นก็มีต้นคริสต์มาสแล้ว
ใช้หลอดไฟเยอะมากค่ะ
โทษทีมือไม่นิ่ง
นะคะ พาออกมาชมค่ะ ยังหัวค่ำอยู่นะคะ
เห็นไหมคะต้นคริสต์มาส
อันนี้ประมา ณ
ไม่ได้เดินไปตรงนั้น
6โมงกว่าๆค่ะ เห็นไหมคะ แต่งไฟเป็นสายรอบนะคะ
เดี๋ยวใกล้ๆค่อยเดินไปอีกทีนะคะ สวยไหมคะ เห็นไหมคะ สวยนะคะ
นะคะว่าช่วงดึกนี่จะสวยงามกว่าช่วงตอนหัวค่ำอีกนะคะ เพราะว่าพอความมืดมาถึงนะไฟมันจะสว่างมากจะดูดีมากนะคะ ยิ่งดึกยิ่งสวยนะคะ เห็นไหมคะ ท้องฟ้ามืดสนิทเนี่ย แล้วก็จะเห็นแสงไฟชัดเจน โอเคค่ะ สุขสันต์วันคริสต์มาสกันนะคะ ช่วงใกล้ๆแล้วคงจะได้มีงานรื่นเริงมากกว่านี้ มีการจับฉลากนะคะ แล้วก็ตกแต่งประดับประดากันเต็มที่ครบ 100% ก็จะยิ่งสนุกกันใหญ่นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในช่วงเทศกาลนี้นะคะ ใกล้ถึงแล้วค่ะ เตรียมพร้อมนะคะ ความสุขอยู่ใกล้เราแค่เอื้อมนะคะ ขอให้มีความสุขกันทุกๆคนค่ะ รักษาสุขภาพนะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ ถ้าชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย